โอเคเลยครับเพื่อนก็ยินดีรับเข้าสู่ช่อง TonyStylist นะครับ คลิปนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับมารีวิวของเล่นใหม่อีกแล้ว <laughs> นะครับผมนี่นะเพื่อนเป็นที่จับโทรศัพท์ครับตัวใหม่ของเราเป็น Motowolf นะครับ MDL2827D เพื่อนๆอาจจะเห็นนะว่าที่รถผมก็จะมีอยู่แล้วนะครับตัวหนึ่งตัวนี้ผมก็ใช้มานานแล้วแหละนะใครได้ดูคลิปผมก็น่าจะเห็นนะผมก็จะมาพูดกันว่าตัวนี้เป็นยังไงทำไมผมต้องซื้อตัวนี้มาใช้นะผมต้องมีเหตุผลของมันนะผมนะเรามาดูข้อแตกต่างนะว่าไอ้ตัวนี้กับไอ้ตัวเก่าที่ผมใช้เป็นยังไงนะครับผมนะอันนี้จะเป็นแบบน่าจะเป็นตัวใหม่มั้งที่ผมเห็นนะเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาดูแกะกล่องนะครับผมเป็นยังไงไป มาครับเพื่อนเดี๋ยวมาดูแกะกล่องกันบนรถเลยนะผมนะ นี่ MDL 2827D ครับเพื่อน Mobile Phone Holder เนี่ยกล่องเขาแบบน่าใช้นะกล่องดูน่าใช้มากเลยนะเพื่อนนี่ผมได้มาในราคา550นะเพื่อนนะไม่บอกราคาเลยไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงไม่ต้องอะไรมากราคาเต็มมันอยู่ประมาณ600 670หรือ669นะผมจำไม่ผิดนะเพื่อนอันนี้ผมไปดูไลฟ์มานะมาตัวทางเพจของ Motowolf Thailand เนี่ยเขาไลฟ์นะครับแล้วก็เขามีแจกโค้ดผมได้มาในราคา550เปิดกล่อง นี่นี่เป็นคู่มือก็ไม่มีอะไรนะครับผมจะรีวิวแบบนั่นเลยแล้วกันนะใช้งานให้ดูให้ผมถ่ายให้ดูเองเลยคู่มือไม่มีอะไรมากมายเพื่อน นี่ครับมาแล้ว ที่จับโทรศัพท์จะเป็นงานพลาสติกนะเพื่อนนะเป็นงานพลาสติกหมดเลยนะผม เบาแล้วก็พวกนี้จะเป็นยาง กล้องไม่โฟกัส นะเอาละแจ่มเลยนะผมว่าแจ่มเลยก็อุปกรณ์ภายในกล่องนะครับเยอะแยะมากมาย นี่ พวกอุปกรณ์ ทั้งหลายแหละตัวจงตัวจับตัวขันนะเพื่อนอันนี้มีตัวขันแบบเป็นแบบตัวขันแบบ safety ด้วยแล้วก็พวก cam lock อะไรอย่างงี้นะเพื่อนมาดูเจ้าเนื้องานนะเพื่อนนะมาดูใกล้ๆกันนะผมนะกับเจ้า MDL 2827D นะผมนะมันที่ผมบอกเมื่อกี้คือเป็นพลาสติกนะเพื่อนเป็นพลาสติกหมดเลยเนี่ยแล้วก็มีตัวนี้นะครับเป็นตัวชุดกันสะเทือนข้างหลังเนี่ยนะเป็นตัวยางนี่ผมบีให้เพื่อนดูว่าเป็นตัวจุกยาง4มุม4ตัวงี้นะผมนะ4ตัว แล้วก็ตัวก้านตัวนี้ก็จะเป็นยางนะครับแล้วก็ตัวก้านเนี่ยมันจะปรับได้นะเพื่อนๆได้เห็นไหมมันจะมีน็อตนะครับเพื่อนมีน็อตปรับได้หมดเลยไอตัวก้านนะครับตัวนี้ปรับได้ตัวนี้จะเป็นชุดขาใหญ่ตัวนี้แล้วก็ตัวก้านนี้ก็จะเป็นปรับอิสระนะผมจะเอาโทรศัพท์มาใส่ดูมันก็จะเป็นแบบแนวแบบปลดไวนะมันจะแตกต่างกับของเก่านะผมจะเทียบกับของเก่าให้ดูว่าจะเป็นยังไงนี่อันนี้ผมขออภัยฟิล์มนะครับฟิล์มยังไม่เปลี่ยนเลย <laughs> ฟิล์มก็จะโอ้โห ยับนะครับผมอันนี้ผมก็ตั้งเซตไว้คร่าวๆแล้ว ปึ๊บ เราจะเป็นประมาณนี้นี่เพื่อน เดี๋ยวไปดูข้อแตกต่างครับว่าไอ้ตัวที่ผมเก่าตัวเก่าที่ผมใช้เนี่ยกับตัวใหม่เนี่ยเป็นยังไงนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยมันดูแบบใหญ่ๆเลยนะ <laughs> ดูแบบใหญ่อลังการหน่อยนะแล้วก็ตัวจับ ตัวล็อกอะไรเยอะดีนะครับเพราะรู้สึกว่ามันก็แน่นดีนะแล้วก็มันอยู่ที่เราตั้งด้วยว่าเราจะให้สปริงอ่ะ มันล็อกแน่นแค่ไหนมันอยู่ที่เราตั้งในตัวขาตัวข้างล่างเนี่ยตัวนี้ก็จะปรับได้หลากหลายมากกว่านะครับใครอยากได้ล็อกแน่นๆก็ตั้งให้มันแบบ ตัวสปริงมันตึงๆหน่อยอย่างงี้ แล้วผมก็จะพอประมาณนะครับผมนี่แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมชอบนะเพื่อนในตัวนี้เวลาเราเข้าไปจับกับตัวขามันจะมีตัวขาปรับองศานะเพื่อนในนี้แล้วก็มันก็จะมีตัวล็อกนะครับผมมีตัวล็อกก็ไอตัวเนี้ยมันก็จะออกแบบมาสำหรับการขโมย safety นะผมนะก็คือต้องใช้ตัวดอกขันของมันเอง แต่เกิดว่าเราไม่มีตัวดอกขันมันก็จะฟรี มันก็จะหมุนฟรีได้เราก็ต้องใช้ตัวดอกขัน ในการเข้าไปขันประกบ เดี๋ยวเราไปประกอบแล้วก็ดูข้างบนรถอีกทีเพื่อน เดี๋ยวมาประกอบเจ้าตัวนี้กันตัวขาหัวบอลเนี่ยเพื่อนเดี๋ยวดูวัสดุอันนี้น่าจะเป็นอลูมิเนียม เพื่อนฟังเสียง ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมไอตัวขาตัวนี้ก็จะเป็นอลูมิเนียม แต่ตัวหัวบอลเนี่ยน่าจะเป็นพลาสติกฟังเสียงแตกต่างไง ไม่รู้ว่าทำไมเขาไม่ทำเป็นอลูมิเนียมไปให้หมดเลยนะผมนะไม่เข้าใจเหมือนกันนี่ก็ประกอบกันแม่งบนรถเลยเพื่อนสไตล์โทนี่สปริงอะไรให้มัน2ตัววะเนี่ย อ๋อรู้แล้วสปริงมี2ตัว จะมีรูใส่สปริงนะเพื่อนเนี่ยรูใส่สปริง ตัวรูใส่สปริง งานเพื่อนใส่สปริง2ตัว อยู่ประมาณนี้ แล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็นตัวล็อกเนี่ย เพื่อนในตัวนี้ก็จะฟรีแบบนี้เพื่อนเห็นไหมเราหมุนเข้าไปไม่ได้ครับอันนี้มันฟรีนะเพื่อนเนี่ยเราก็ต้องใช้ตัวดอกขันของมันเนี่ยขัน เพื่อนเป็น safety การขโมยผมก็จะมีมันจะมีสั่งแบบไอ้นี่นะเพื่อนเป็นแบบว่าจับก้านกระจกหรือว่าจับแฮนด์บาร์นี้ผมก็สั่งมาเป็นจับแฮนด์บาร์นะฮะเพื่อนจับเป็นจับแฮนด์บาร์ GPS ของ CB500X เราใช้ตัวนี้ขัน เป็นดอกขันของมัน อันนี้ก็จับที่ตัวฐาน ดอกแม่งหลุดแม่งต้องระวังนะเพื่อนนะเฮียถ้าหายขึ้นมานี่ก็คงจะขันไม่ได้เลย <laughs> นะแล้วก็เนี่ยเพื่อนแล้วก็ให้ดูไอ้ตัวหัวบอลนะครับตัวหัวบอลเนี่ยเพื่อนจะเห็นว่ามันจะไม่ได้เป็นแบบหัวบอลเรียบๆนะมันจะเป็นหัวบอลแบบว่า เป็นแบบเป็นผิวมีผิวแบบขรุขระหน่อยนิดนึงเห็นไหมมันก็จะช่วยเรื่องของการจับยึดที่มันดีขึ้นนะครับผม ยัดเข้าไป โอ้โห เพื่อนเพราะว่ามันดูแบบใหญ่อลังการเลยนะ <laughs> เพื่อนเดี๋ยวไปดูบนรถดีกว่าติดท่าไหนนะผมนะ งานเพื่อนเดี๋ยวไปดูติดบนรถกันนะผมติดท่าไหนดีวะเนี่ยโหมันใหญ่แบบ <laughs> โอ้โหผมจะติดให้มันแบบต่ำลงมาเท่าเดิมแล้วกันนะเพื่อนเนี่ยมันใหญ่มากเลยครับผมดูนะดูของเก่ากับของใหม่มันเริ่มนะผมนะแล้วก็เดี๋ยวดูตัวนี้ครับเพื่อนไอตัวให้ที่เขาให้ตัวขาจับมานะมีแบบไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่นะเพื่อนเขาให้มา2ตัวเลยตัวจับแฮนด์บาร์ครับอันนี้ก็จะเป็นใช้แบบจะให้เป็นตัวเล็กนะผมนะไอตัวใหญ่ก็จะจับพวกแฮนด์ใหญ่ๆพวกแฮนด์อ้วนอะไรอย่างงี้นะผมนะ อันนี้ก็จับพวกแฮนด์เล็กๆอย่างไอตรงนี้เนี่ยไอตรง CB ตรงเนี้ยตรงนี้มันเป็นข้อใหญ่ ผมนะ อันนี้ก็ใช้ตัวเล็กนะผมแล้วไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นร่องตัวจับมันจะไม่เท่ากันนะเพื่อนนะเนี่ยตัวจับมันจะไม่เท่ากันนะผมนะไอตัวแฮนด์ไอตัวตุ้มตรงนี้มันจะเป็นร่อง จะเป็นร่อง เราจะใช้ได้ทั้งเล็กทั้งใหญ่อยู่ที่เราจะเลือกใช้นะผมนะใส่ งานเพื่อนเขาก็ให้น็อตตัวเมียมาครับก็จะให้เป็นน็อตแบบมีกันคายด้วยครับเป็นมียางกันคายแล้วก็แจ๋วอยู่กล้องแม่งไม่โฟกัส ไม่ <laughs> เป็นไรใส่เลย เขาให้ประแจมาด้วยครับเพื่อนๆไงสุดยอดพร้อมหมดอะ <laughs> แต่อย่างผม มีอุปกรณ์ควบคุมเครื่องมืออยู่แล้วนะก็เราก็มีพร้อมกันครับอันนี้เขาก็ ให้มาก็ถือว่า สำหรับบางคนที่ไม่มีนะก็ดีเหมือนกันนะผม อย่างผมเอาประแจตัวเองดีกว่าอันนี้ประแจไม่ขันลำบาก เป็นเบอร์10นะเพื่อนๆเบอร์10ของตัวเองเข้ามือก็เยอะ <laughs> งานเพื่อนเรียบร้อยครับผมสำหรับการติดตัวที่จับโทรศัพท์ใหม่ของเรานะผมโอ้โหผมบอกเลยว่ามันดูใหญ่อลังการกว่าเดิมมากครับเพื่อนๆนะเนี่ยดูดิ อันนี้ก็ขออภัยเรื่องแสงนิดนึงครับเพื่อนผมชอบรถทำรถกลางคืนนะ <laughs> ตามสไตล์โทนี่เหมือนเดิมนี่ ดูขนาดนะครับต่างกันเยอะนะครับเนี่ยห้องขับแม่งดูแบบรกๆเลยใหญ่ๆมีอะไรก็ไม่รู้มันติดเต็มไปหมด <laughs> เดี๋ยวเราไปดูตัวนี้กันด้วยนะเรื่องข้อแตกต่างครับแล้วก็เหตุผลทำไมผมถึงเปลี่ยนมาเป็นไอ้เจ้าตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวไปดูของเก่านะเพื่อนไอ้ตัวนี้ไอ้ตัว Motowolf ของเก่า ผมก็ไปรู้กันว่ามันชื่อเรียกว่าอะไรนะจำไม่ได้นะครับเพราะผมก็ซื้อมานานแล้วตั้งแต่ผมออก CBR มา CBR อะไร CB500X CBR <laughs> เฉย ผมออกเจ้าตัว CB มาผมก็ซื้อตัวนี้ติดเป็นตัวแรกๆนะครับสำหรับสาย touring สายเดินทางนี้มันต้องมีอยู่แล้วนะตัวจับโทรศัพท์จับ GPS ดู GPS อะไรพวกนี้ นะผมไปดูคนโทรเข้าโทรออกฟังเพลงหรือใครจะเล่นเกมไหมไม่รู้ไม่มีมั้ง <laughs> ตัวนี้ครับเป็นตัว อะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้ แต่ว่าตัวนี้เมื่อก่อนฮิตกันเยอะนะครับเพราะว่าไอ้ตัวนี้เพิ่งมาใหม่ไอ้ตัว Motowolf เพิ่งจะทำมาใหม่นะไอ้ตัวนี้เป็นแบบกันสั่นตัวกันสะเทือนอะไรอย่างงี้ให้ตัวได้นะครับเป็นลูกยาง แล้วก็เป็นแบบปลดไวอะไรเงี้ยเมื่อก่อนตัวนี้ฮิตแล้วก็ของปลอมจะเยอะนะครับแต่ว่าเดี๋ยวมาดูข้อดีก่อนข้อดีเรื่องตัวนี้นะครับก็คือเรื่องของความแข็งแรงทนทานเนี่ยผมบอกเลยว่าตัวนี้แจ๋วแน่นอนเพราะว่าใช้มาก็ไม่เคยมีปัญหานะฟังเสียงดิมันเป็นอลูมิเนียมทั้งตัวนะมันแข็งมากครับเพื่อนนะเอาไปลุยนี่ไม่เคยหลุดไม่เคยอะไรโทรศัพท์ไม่เคยบินนะแต่ว่าข้อเสียมันก็คือมันไม่มีการสั่นไม่มีการสะเทือนนะครับแล้วก็แต่เรื่องตัวการสะเทือนเนี่ยผมไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่เพื่อนเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมไม่ได้ใช้ iPhone นะครับผม <laughs> ผมไม่ได้ใช้โทรศัพท์ราคาแพงที่ว่าเป็นแบบกันสั่นที่ว่าเป็นแบบระบบที่ว่ามันจะมีโอกาสที่ทำให้กล้องพังอ่ะเขาเรียกว่าอะไรเป็น mechanic เหรออะไรพวกเนี้ยผมก็ไม่ค่อยรู้แล้ว <laughs> แต่ถ้าเกิดเอา iPhone มาติดไอ้ตัวเนี้ยรับรองว่าเลนส์กล้องบรรลัยแน่นอน <laughs> เลนส์กล้องพังแน่นอนแต่ว่าไอ้เรื่องการสั่นเนี่ยผมไม่ค่อยได้ซีเรียสเท่าไหร่เพราะว่าอย่างที่ผมบอกคือผมไม่ได้ใช้โทรศัพท์ที่มีการสั่นไงเพื่อนผมก็เลยไม่ได้ซีเรียสนะครับแล้วก็เหตุผลที่ว่าผมเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้ก็คือเรื่องของการปลดไวนั่นเอง แค่นั้นเลยจริงๆ <laughs> แค่นั้นเลยนะครับเรื่องของการปลดไวเนี่ย ตัวนี้เป็นสปริงครับไอ้ตัวนี้มันต้องเป็นตัวหมุนเนี่ยหมุนลำบากครับเดี๋ยวผมจะจับเวลาให้ดูนะเพื่อนนะการใส่เข้าใส่ออกเนี่ยมันใช้เวลาขนาดไหน เริ่มตึ๊ก ผมก็จะต้องเราต้องทำการหมุนออกนะครับเพื่อนๆหมุนในตัวนี้ออก ก็ดูดิโทรศัพท์ผมใหญ่อะ หมุนกันพักหนึ่งอะหมุน <laughs> หมุนกันว้าวุ่นเลยผม แล้วเราก็ใส่เข้าไป ฮึสนะ กล้องไม่โฟกัสอีกอะ นะเพื่อนผมก็หยุดไปแป๊บนึง นี่ครับ เราใช้เวลาใส่ไป34วิเพื่อน34วินะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ดูตอนถอด ไอ้ตอนถอดอะมันไม่ได้ยากหรอกครับเพื่อนๆเราก็แค่หมุนให้มันหลวมใช่ไหม แล้วเราก็ดึงออกตึ๊บแต่ว่าทีเนี้ย ถ้าเกิดว่าเราไม่หมุนกลับเข้าไปเพื่อนแล้วเราขี่เห็นไหมมันจะมีเสียง มันแล้วมันเป็นอะไรที่น่ารำคาญมากนะเพื่อน <laughs> มันเป็นอะไรที่น่ารำคาญมากจริงๆมันจะก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กหน้าไมค์เราเนี่ยผมจะรู้ได้บางทีเราขันตัวนี้กลับเข้าไปไม่สุดอ่ะมันก็จะ เสียงดังนะครับแล้วก็ต้องบวกเวลาขันกลับเข้าไปอีก แล้วก็หมุนกลับเข้าไป หมุนกลับเข้าไป หมุนกันพักนึงอ่ะหมุนกันว้าวุ่น แล้วก็ต้องหมุนให้แน่นด้วยนะเพื่อนนะถ้าหมุนไม่แน่นแม่งก็ดังอีก อันนี้คือข้อเสียนะเนี่ย ข้อเสียของตัวนี้เลยที่ผมเจอบ่อยๆแล้วผมหงุดหงิดมาก <laughs> เนี่ยอันนี้แน่นแล้ว บางทีขี่ไปรอบสูงๆมีได้ยินเลยนะไม่รู้ว่ามันดังตรงไหน ประมาณ1นาทีนะครับผมเพื่อนๆ1นาที15วิตัวนี้ที่ผมเป็นเหตุผลหลักๆที่ผมเปลี่ยนนะเพื่อนนะเดี๋ยวรอดูไอ้ตัวนี้เรารอดูตัวนี้ว่าจะเป็นยังไงนะผม นะ เริ่มนะ ไป ปึ๊บ ใส่ โป้ง5วิไม่รู้กล้องเห็นป่ะอยู่ เพื่อน5วินะครับตอนถอดล่ะ อันนี้ผมตั้งสปริงไว้แน่นหน่อยปึ๊บถอด12 วิครับเพื่อนๆนะเป็นไงเร็วกว่ากันเยอะครับเพื่อนนะกับไอ้เต้1 นาที 1 <laughs> นาทีสอดใส่กับอันนี้12 วิครับนี่ก็เป็นเหตุผลหลักๆนะครับที่ผมเล่นมาเล่นตัวนี้นะครับผมชีวิตแม่งดีขึ้นเยอะเพื่อนๆเชื่อผม
Okay.
<laughs> เพื่อนใส่ง่ายปุ๊บ เดี๋ยวผมตั้งสปริงไว้แน่นหน่อยนะแล้วก็ไอ้ส่วนเรื่องของพวกกันสั่นนะเพื่อนนะผมว่ามันก็น่าจะช่วยได้บ้างแหละเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะอันนี้ผมจะบอกอีกอย่างนึงก็คือไอ้กล้องตัวเนี้ยมันไม่ได้มีแบบกันสั่นเหมือนพวก iPhone ใช่ไหมมันก็เป็นแบบกล้องธรรมดาอะไรเงี้ยนะครับผมมันจะไม่เหมือนกับไอ้พวกกล้องอย่างเช่นพวกกล้อง GoPro หรือว่ากล้อง Insta แล้วหรือว่ากล้องตัวที่ผมถ่ายอยู่เนี่ยไอตัว Canon M50 เนี่ย มันก็จะเป็นแนวแบบเขาเรียกว่าเป็นการสั่นแบบใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์เป็นการสั่นเป็นซอฟต์แวร์อะไรเงี้ยนะครับผม มันก็จะไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ครับเรื่องการสะเทือนอะไรเงี้ยแต่ว่าช่วยได้เรื่องแบบ พวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนาะ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะถ้าเกิดว่าเราโดนแรงสะเทือนบ่อยๆเนี่ยผมว่ามันก็ไม่น่าจะค่อยจะดีเท่าไหร่หรอกตัวนี้เราก็จะติดมาแบบให้มันช่วยสักหน่อยนึงกันเป็นของเสริมไป <laughs> แต่อย่างไอตัวที่ว่าที่ผมบอกเหตุผลหลักๆไปนะครับเพื่อนๆเมื่อกี้ก็คือตัวเน้นของการปลดเร็วนั่นเองนะผมนะที่ผมซื้อตัวนี้มาใช้แล้วก็ อีกอย่างที่ผมชอบก็คือไอตัวนี้ไอตัวหมุนปรับเนี่ยการขโมยนะครับมันจะหมุนฟรีเห็นไหม เพื่อนจะหมุนฟรีแต่เราต้องใช้ตัวนี้ปรับแล้วก็ลูกเล่นมันก็ดีนะมันก็จะเป็นแบบเป็นหัวบอลใช่ไหมมันจะอิสระอันนี้ก็โอ้ยผมขันแน่นไปหน่อย <laughs> มันก็จะแบบปรับให้มันแบบเอียงอะไรได้เยอะปรับเล่นเอียงเยอะปรับนอน ปรับขึ้นปรับลงอะไรเงี้ยได้เยอะนะผมนะมุมอะไรเงี้ยมันจะเยอะเล่นได้เยอะมากนะครับ มันก็จะต่างจากไอ้เจ้าตัวนี้ก็คือไอ้เจ้าตัวเก่าเนี่ยมันก็จะเป็นแบบว่า ปรับได้อย่างมุมเดียวอะไรเงี้ยนะผมนะปรับได้มุมเดียวลูกเล่นอะไรไม่ค่อยเยอะแต่ว่าไอ้เรื่องความทนทานเนี่ยอันนี้ก็ต้องดูกันอีกทีครับเรื่องมันเป็นวัสดุส่วนใหญ่เป็นพลาสติกเนาะแต่เราก็น่าจะเป็นเกรดดีแล้วมั้งพลาสติกก็คงไม่เอาเกรดปองแป้งมาทำหรือเปล่า แล้วก็ตัวนี้มันเป็นอลูมิเนียมตัวนี้มันแข็งกว่าอยู่แล้วแน่นอนนะผมนะ ปรับคืนก่อน มีใครแบบจะเล่นเกมตอนขี่รถไหม แล้วปรับแนวตั้งแนวนอน <laughs> แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคุณนะทาง Motowolf เนี่ยเขาบอกมาว่าไอ้ตัวเนี้ยเขาไม่ได้เรียกว่าตัวกันสั่นนะครับมันเป็นเหมือนตัวกันสะเทือนเฉยๆแล้วก็บางคนเขาบอกว่าเวลาใช้งานจริงๆอ่ะมันก็สั่นนะครับมันก็จะสั่นมันจะสั่นๆเวลาขี่อย่างเงี้ยผมจะอธิบายให้ฟังอีกอย่างนึงก็คือไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ใช่กันสั่นนะครับมันคือเป็นลูกยางเหมือนกันสะเทือนเฉยๆมันก็จะเหมือนในตัวโช้ครถเราเองเพื่อนๆเพื่อนเราคิดภาพระหว่างรถไม่มีโช้คกับรถมีโช้คอ่ะ เวลาเราขี่อ่ะเวลาเราลงหลุมอะไรเงี้ยโช้คมันก็มีแรงซับใช่ไหมซับแรงแต่ว่า บนเบาะบนอะไรที่เราขี่และที่เรานั่งอยู่เนี่ยมันก็มีเกิดการสั่นมีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่อาจจะมีแบบสั่นเบาลงแบบโช้คมันรับแรงอาจจะสถานเบาลงอะไรอย่างงี้แล้วก็จะเปรียบเทียบกับเพื่อนลองคิดภาพว่ารถไม่มีโช้คอ่ะแล้วรถที่มันเป็นแบบตะเกียบอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าเรากระแทกอ่ะปึ๊กขึ้นมาใช่ไหมมันก็จะส่งแรงขึ้นมาหาเราคือตูดเติดพังหมดนะผมนะ <laughs> ช่วงล่างรถช่วงล่างคนนี่พังหมดนะผมนะมันก็จะคล้ายๆกันไอ้ตัวนี้ก็จะเหมือนเป็นมียางซับนะครับผมเป็นเหมือนกันสะเทือนเขาเรียกว่ากันสะเทือนนะไม่ได้เป็นตัวกันสั่นนะผมนะเวลาเราขี่ไปมันก็จะสั่นๆอย่างที่บอกกันเพื่อนผมไม่ได้ใช้ iPhone นะไม่ได้ใช้โทรศัพท์ที่มีราคาแพงเรื่องการสั่นกล้องอะไรเงี้ยผมก็จะไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่แล้วก็ผมเคยมีวิธีแนะนำอย่างหนึ่งนะครับเพื่อนนะเมื่อก่อนผมก็ใช้เมื่อก่อนผมจะมีโทรศัพท์2เครื่องนะครับผมก็จะเอาเครื่องแบบธรรมดาธรรมดาเครื่องถูกๆเนี่ยมาต่อมาติดแบบนี้นะครับเป็นดู GPS อะไรอย่างงี้แล้วว่าเราจะต่อบลูทูธฟังเพลงอะไรอย่างงี้ต่อไว้แล้วก็เราจะมีโทรศัพท์ตัวจริงอะเก็บไว้ในกระเป๋าเขากระเป๋าคาดเอวนะครับแล้วก็ปล่อย wireless Wi-Fi มาตัวไอตัวโทรศัพท์ถูกๆก็จะเชื่อมอยู่บนหน้ารถเรานะผมนะถ้าให้ผมแนะนำนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนมี iPhone ผมก็ไม่อยากแนะนำให้เอามาติดอะ <laughs> แต่ว่าไอ้ตัวนี้ผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะช่วยได้เยอะไหมเพราะว่าผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันว่าผมไม่ได้ใช้ iPhone นะอันนี้ผมรีวิวตรงๆนะอันนี้ผมจ่ายเองนะครับสปอนเซอร์ไม่มีนะสปอนเซอร์เข้าก็ดีนะผม <laughs> นะอันนี้ผมก็แนะนำก็คือเป็นสูตรผมนะเมื่อก่อนผมก็เล่นแบบนี้นะครับก็คือเอาโทรศัพท์เก่าๆเนี่ยมาติดดู GPS ดูอะไรพวกนี้เราก็จะไม่ค่อยเสียดายเท่าไหร่ครับมันจะหล่นจะบินอะไรเงี้ยโทรศัพท์ราคาหลักร้อย <laughs> แล้วก็แต่ตอนนี้ผมก็ใช้เครื่องนี้เครื่องเดียวนะไม่ได้มีเครื่อง2เนี่ยก็เลยอันนี้ผมก็ไม่ซีเรียสหรอกเพราะว่ามันกล้องมันไม่ได้มีการสั่นนะครับแต่ว่าเรามีโทรศัพท์เครื่องเดียวนะผมก็เลยเล่นเป็นตัวนี้แล้วกันเป็นตัวปลดไวนะผมนะเป็นตัวปลดไวเป็นเหตุผลหลักๆที่ผมซื้อตัวนี้เรื่องของการปลดไวแล้วก็เรื่องฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยตอนนี้ผมว่ามันตอบโจทย์ผมนะแต่เรื่องระยะเวลาความทนทานหรือว่าเราเอาไปวิ่ง test วิ่งทริปอีกทีนึงอันนี้เดี๋ยวต้องดูอีกทีนึงครับว่ามันจะเป็นยังไง นะครับผมก็ถ้าเกิดผมไปเที่ยวไปอะไรเงี้ยอาจจะได้เห็นนะผมนะอาจจะได้เห็นครับว่าเราใช้งานเป็นยังไงนะครับไอตัวนี้ก็ผมก็จะถอดนะครับไอตัวเก่าแต่ผมไม่ได้ขายนะอันนี้ผมจะถอดเก็บไว้ <laughs> อันนี้ผมซื้อมาน่าจะ300กว่าเนี่ย ของแท้นะเพื่อนนะ Motowolf แท้ตัวนี้ อันนี้ผมก็สั่งจากร้าน Motowolf Thailand เหมือนกันอันนี้ก็สั่งจากร้าน Motowolf Thailand ทั้งคู่นะผมนะโอเคครับเพื่อนในคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมถ้าใครมีอะไรสอบถามนะครับก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับนะใครมีอะไรสงสัยนะผมไม่รู้ผมรีวิวหมดไป <laughs> โอเคอันนี้ก็ถอดเก็บนะเพื่อนเนี่ยนะครับไอตัวนี้ของเก่านะผมบอกเลยว่า เก็บไว้นะครับทนที่หายเลยตัวนี้ผมบอกเลยน้ำหนักดีด้วยอันนี้อลูมิเนียมทั้งตัวเลยนี่ผมจะเก็บไว้นะครับเผื่อเป็นสำรองนะผมก็ไม่รู้ว่าตัวนี้มันจะทนใช้นานขนาดไหนเดี๋ยวตบให้ดู นี่ตัวกันสะเทือน เป็นลูกยาง4ตัวโอเคครับเพื่อนๆก็คลิปนี้มีประมาณนี้ครับผมก็ไปแล้วครับ เพื่อนๆเดี๋ยวผมถ่ายคลิปให้ดูตอนขี่นะครับตอนแรกก็ว่าจะไม่ถ่ายนะก็เลยถ่ายให้เพื่อนๆดูสักหน่อยแล้วก็ผมเจอจุดดีอย่างหนึ่งที่ผมชอบแล้วเจ้าตัวนี้ระบบของไอ้ตัวจับโทรศัพท์เนี่ยมันไม่ใช่ระบบกันสั่นนะเพื่อนเพื่อนลองสังเกตว่ามันจะสั่นนะครับมันจะยังสั่นเหมือนเดิม นะเพราะมันให้ตัวได้นะครับมันยังสั่นเหมือนเดิมเลยแต่ผมว่ามันก็ไม่ได้อะไรแบบว่าสั่นจนถึงว่าถึงขั้นดูไม่ได้นะมันก็ยังดูได้นะ ก็ยังแบบโอเคอยู่นะครับรับได้นะครับนิดๆหน่อยๆแล้วก็จะมาพูดถึงแรงสะท้านสะเทือนนั่นเองนะครับถ้าเกิดใครที่ขี่ CB500X อยู่ก็น่าจะรู้ดีนะเพื่อนนะว่าแรงสั่นจากเครื่องอะไรพวกนี้มันจะมีนะครับผมนะยิ่งขี่รอบสูงอะไรเงี้ยยิ่งสั่นนะครับยิ่งออกอาการเห็นได้ชัดเลยแล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่ติดพวกบาร์ GPS เนี่ยเราจะจับความรู้สึกได้นะว่ามันสั่นเนี่ยอย่างแฮนด์ก็จะมีอาการสั่นแต่ว่าไอชุดหัวเนี่ยมันจะสั่นเยอะกว่านะครับเพื่อนๆชุดหัวเนี่ยเวลาเราเข้าไปจับเอามือไปจับเนี่ยมันจะรู้เลยว่ามันสะท้านมันจะมีแรงสะท้านขึ้นมานะครับแรงสะท้านพวกชุดหัวเนี่ยมันจะสั่นมาก เนี่ยเวลาเราจับไปมันจะรู้สึกได้ครับมันจะสั่น ทีนี้แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูข้อดีของเจ้าตัวโทรศัพท์ตัวนี้ตัวจับโทรศัพท์นะครับเดี๋ยวเพิ่งขออนุญาตขี่ครับ จะบอกว่าเราจับที่แฮนด์ที่หัว ตัวบาร์ GPS เนี่ยมันจะสั่นนะครับแต่ว่าพอเราจับที่ตัวโทรศัพท์เนี่ยมันจะนิ่มมากเลยมันจะนุ่มแบบมันเป็น feel ที่ว่ามันไม่สะเทือนไม่สะท้านขึ้นมานะครับมันมีตัวลูกยางเนี่ยมันกันไปหมดแล้วเนี่ยโหมันรู้สึกแบบเฮ้ยแม่งดีว่ะเพื่อนเนี่ยแต่ก็เราจับที่ฐานเนี่ยจับที่ฐานข้างหลังเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเฮียแม่งสะเทือนนะครับผม แต่ว่าไอตัวลูกยางเนี่ยมันซับไปหมดแล้วยิ่งขี่เร็วๆเนี่ยยิ่งเห็นแล้วเนี่ยยิ่งเห็นผลเลยว่าเนี่ยมันสะท้านมากนะอันนี้ผมวิ่ง100 90 100เนี่ย ช่วงแฮนด์เนี่ยมันจะสะท้านนะยิ่งช่วงหัวนี่สะท้านกว่าแฮนด์อีกนะครับ เราจับโทรศัพท์โอ้โหนิ่มเลย แต่พอเราจับที่ฐานเนี่ยโอ้โหสะเทือน สะท้านขึ้นมาเยอะเลยครับแต่ว่าเราจับที่โทรศัพท์เนี่ยมันนิ่มเลย นุ่มนิ่มแบบนิ่งเลยเพื่อนแต่ว่ามันจะสั่นหน่อยนึงเห็นไหม มันคือการสะเทือนสะท้านนะครับไม่ใช่การสั่น ลองเปิดดูจอดูผมว่ามันก็ยังพอรับได้นะครับที่เรายังมองเห็นรายละเอียดอยู่แต่ข้อดีคือเนี่ย เพื่อนๆอันนี้แจ๋วอ่ะผมชอบ แล้วก็เรื่องของการถอดเข้าถอดออกไวนะครับผมก็จะรู้สึกว่าน่าจะได้ใช้ตัวนี้เยอะขึ้นแหละมันถอดเข้าถอดออกง่ายนะมันไม่เหมือนของเก่าที่ว่าเวลาเราจะใช้เนี่ยเราก็ต้องบิดออกใช่ไหมพอเราใช้เสร็จก็ต้องบิดเข้านะครับเสียเวลานะผมนะแล้วก็เรื่องเสียงเรื่องอะไรเงี้ยตัวเนี้ยมันเป็นพลาสติกนะเป็นพลาสติกแล้วก็ไม่มีระบบกลไกหมุนในพวกนี้ มันก็จะไม่ค่อยมีเสียงก็กิ๊กก็แก๊กก็แก๊กอะไรเงี้ยนิ่มนิ่งมากนะครับแจ่มเลย นิ่มเลยครับผม ลูกยางซับแรงสะเทือนหมดแล้วเพื่อนแจ๋วเลยอะ